อุ้ย
ยังไม่ถึงข้างบนเลยเมื่อกี้ ยังไม่ถึงข้างบนเลยเมื่อกี้
ยุขึ้นมาสิครับ
พี่สายฟ้าต้องออกแรงด้วย มันน้ำหนักมันไม่เท่ากัน
พายุเออ พี่สายกดตัวเองลงอืม เอ้ย ไม่มีวันนั้นแล้วล่ะพี่สายเอ้ย เดินดีๆอย่ากระโดดแรงนั่นนะ นั่นเห็นไหม เอาไปนั่งนะมานั่งนะ โอเค เดินช้าๆนะพี่สาย เดี๋ยวว่า นี่เห็นไหมมัมมี่ก็เดินช้า อ่ะนั่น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 อีกรอบหนึ่งเห็นไหม
น่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ